เอาสวัสดีครับ สวัสดีช่องจ่าชาติ ทุ่งกุลานะครับเนาะมื้อนี้สิพาเชฟมันมาเลือกวัตถุดิบ ไปทำกับข้าวนะครับ ตัวนี้เป็นเชฟเอ่อประสบการณ์เคยทำที่ไหนบ้างครับเนี่ย
สวัสดีครับ ผมเชฟไทยนะฮะ ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นเชฟให้กับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผมได้มาดูส่งผมมาดูวัตถุดิบกับ
อ๋อ
อ่าทางสวนเกษตรกับที่จะดูแลอยู่
ครับ ครับครับ
ว่าเราสามารถดัดแปลงวัตถุดิบที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ
ไปทำอาหารแล้วก็ขาย
อ๋อ ครับครับ
ตัวไหนที่มันใช้ได้บ้างก็เลย
ครับ
ต้องมาดูกันครับ
อ้าวเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญเดี๋ยวเชิญออกไปเลือกวัตถุดิบนะครับ
Let's go.
อ้าว
อันนี้คือปลูกยังไงเนี่ย
อ๋อ
โครงการนี้
โครงการนี้เอ่อจัดตั้งเมื่อวันที่สามสิบ
ครับ
เอ่อมกราคมหกสาม
ครับ
ก็เพิ่งได้ปีกับไม่กี่เดือน
ครับ
ครับ
ตัวนี้มัน
ตัวนี้เป็นผักวอเตอร์เกสครับ
เป็นสลัดน้ำใช่ไหมฮะ
น่าจะใช่ครับ
ถ้าถ้าเป็นภาษาบ้านเราเราเรียกว่า
ครับสลัดน้ำ
ครับ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ ตัวนี้แต่งหน้าอาหารได้
กำลัง อืม
เพราะว่าเคยใช้อยู่ที่โรงแรมอยู่ครับแล้ววัตถุดิบจำของพื้นบ้านนี่มีเยอะไหมฮะอย่างเช่นพวกอ่ะเออเท่าเท่าที่ผมสังเกตเห็นนี่จะเป็นกุ้ยช่ายใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ กุ้ยช่ายครับกุ้ยช่ายเขียว
ตัวนี้ผมใช้ทำผัดไทยวันหนึงอ่ะประมาณห้าสิบกว่ากล่องได้ครับเพราะว่าวันหนึ่งผมต้องใช้เยอะมากแล้วแล้วก็ต้องเอาเงินไปซื้อที่ตลาดสด
โอ้ อ๋อ
วันหนึ่งก็หลายตังค์
เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องบอกนะครับ ว่าตอนนี้วัตถุดิบของเราก็จะมีพวกเอ่อกุ้ยช่าย แล้วก็มะเขือ มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือยาว
ครับ
แล้วก็จะมีปลาดุก แล้วก็มีไฮไลท์ก็คือสลัดครับ ตอนนี้สลัดคุณหนูตอนนี้ปลูกไว้ในโรงแล้ว
โอ้สลัด
เดี๋ยวจะพาดูสลัดก่อน <laughs>
งั้น เราไปดูสลัดก่อนเลยนะครับเพราะว่าสลัดรองจานผมใช้เยอะมากมากครับวันหนึ่งวันหนึ่งตกสามโลสี่โลได้ครับเอามารองจานเพื่อแต่ง
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ครับเพื่ออัพราคา
ครับ
เราไปดูสลัดกันเลยดีกว่า
ว้าพิษพิษเออ
ได้เลยฮะ
อืม
ชอบเลยครับ
ครับ
สีแล้วก็เป็นที่สำคัญเป็นออร์แกนิกด้วยไม่มีสารเคมีใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องผักที่นี่เราไม่ใช้สารเคมีแล้ว
ลูกค้าร้านผมก็สบายใจได้เลยเพราะว่ามาร้านผมไม่ต้องกินของที่มันมีสารพิษแน่นอน
สบายใจใช่ครับ ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวหลักๆเราก็มีผัก
แล้วราคานี่ที่นี่ส่งราคาตลาดเท่าไหร่ฮะ
เอ่อปกติสลัดหน้านี้เนี่ยมันจะโลละประมาณยี่สิบบาท
โอ้ครับราคาก็ไม่แพงนะฮะ
ครับ ก็สองหัวก็โลหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าสำหรับเชฟมณฑลทหารบกยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราจะให้อีกราคาครึ่งต่อครึ่งเลย
ขนาดนั้นเลยครับโอ้
เอ้ามันมัน
ใจดีจริงๆเลยนะฮะขอบคุณครับโอเค
<laughs> อ้าว
แล้วฝั่งนู้นนะครับเอาอันนั้นเป็นพวกเอ่อสลัดทางยุโรปเขา
เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นเอ่อส่วนมากจะเป็นสลัด ตอนนี้เราจะทดลองปลูกคล้ายๆจะปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์
โอ้เก็บเมล็ดพันธุ์ไม่แน่นะครับถึงถึงปล่อยให้แก่
จะทดลองปลูกครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการทดลองครับ แต่มันยังไม่สำเร็จ
ครับ
ก็จะเลยกำลังจะทดลอง
ครับ
กำลังขึ้นหัว เพราะว่าของเรามันสร้างเรือนโรงไว้สำหรับกันแมลงกันทุกอย่างแล้ว
ครับแล้ว
เดี๋ยว ตอนนี้ต้องการอะไรบ้างครับเนี่ยมัน
ก็พวก
วันนี้หลักๆเนี่ยต้องการอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นพวกวัตถุดิบเครื่องเทศครับพวก
เครื่องเทศ
อยู่ฝั่งนู้นผมสังเกตเห็นมีใช่ไหมฮะไป
พริก พริกก็มี
อ่ะงั้นเราไปดู
ครับ
พวกวัตถุดิบแล้วก็เครื่องเทศฝั่งนู้นกันเลยนะครับ
โอเคครับ ไป
น่าจะมีอะไรน่าสนใจเยอะ
ครับครับ พี่ผม
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อนเบิ้งมุมกล่องเนี่ย